สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rombo ครับวันนี้เรามา EAFC ยี่สิบสี่ อย่างเช่นเคยนะ วันนี้ครับผมเรามาอยู่กับทีมจิ้งจอกสยามผมเจ้าของคนไทยครับผม Leicester City นะครั้งหนึ่งเคยเลื่อนชั้นขึ้นมาพรีเมียร์ลีกแล้วก็มาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปได้นะครับผมแล้วล่าสุดนี่รู้สึกว่าจะแบบเขาเรียกว่าอะไรคือปัญหาการเงินน่ะคือแบบต้องขายตัวเยอะมากเลยแล้วก็สุดท้ายผมอยู่ในพรีเมียร์ลีกไม่ไหวครับผมต้องตกชั้นไปอยู่แชมเปี้ยนชิพนะแมตต์เฮอร์มันเซนครับผมผู้รักษาประตูจากเดนมาร์กอายุเป็นแค่ยี่สิบสองปีผมคิดว่าคนนี้นะน่าจะเป็นประตูที่สามารถยืนเป็นตัวหลักของเราได้นะอายุน้อยมากเลยเรียกว่าไหนๆก็มาเล่นเลสเตอร์แล้วก็ปั้นเด็กหน่อยละกันเด็กเลสเตอร์คาลัมดอยครับผมกองหลังที่เลสเตอร์เนี่ยยืมตัวมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะผมคิดว่าคนนี้เนี่ยถ้าเราสามารถซื้อมาเป็นกำลังหลักของเราได้อาจจะยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กของเราที่ดีได้นะคนนี้อายุเพียงแค่สิบเก้าปีครับผมค่าพลังเจ็ดสิบเอ็ดอีกหนึ่งนักเตะที่เรายืมตัวมาผมแต่เป็นยืมมาจากเชลซีนะเซซาเร่คาซาเดผมเรียกว่าเป็นดาวรุ่งของอิตาลีนะเรียกว่าทรงนี่คือแบบดีมากเลยนะเป็นแบบนักเตะที่แบบตัวใหญ่แล้วก็แบบครองบอลดีอ่ะเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายเราที่แบบว่าถ้าเราอาจจะเซ็นถาวรคนนี้แล้วใช้ยาวเลยแคซี่แม็กอาเทียผมชื่อแม่งเท่จัดเลยคนนี้แล้วได้ข่าวว่าฟอร์มนี่ถือว่าดีเหมือนกันนะแม็กอาเทียอยากจะลองใช้ดูเหมือนกันครับคนนี้ว่าจะไปได้ไกลหรือเปล่าครับผมอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นปีกนะอับดุลปาตาวูครับผมอีกหนึ่งดาวรุ่งที่เราเซ็นเข้ามาจากเลสเตอร์เอ้ยจากเลสเตอร์เลยอะจากสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับผมในโปรตุเกสนะเป็นปีกความเร็วสูงจากกาหน้าเรียกว่าทักษะดีมากนะคนนี้ไม่รู้ว่าในในของจริงเนี่ยเลสเตอร์หลังจากถ้าถ้าได้ขึ้นมาในพรีเมียร์ลีกจะซื้อขาดหรือเปล่านะเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่เลสเตอร์นั้นขาดอยู่พอดีครับปีกขวาเนี่ยไม่ไม่ไม่มีแบบปีกขวาที่เรียกว่ามันมันตัวจริงมันแก่แล้วอะตำแหน่งที่ผมคิดว่าเป็นปัญหาที่สุดของเราเลยคือตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้านะเพราะว่าเรามีประมาณกี่คนเนี่ย สามสี่ คนที่เป็นศูนย์หน้าเราซึ่งหนึ่งเจมี่วาร์ดี้อายุสามสิบหกแล้วผม แล้วก็กำลังจะหมดสัญญากับทีมด้วยนะอีเฮนาโชก็เช่นกันยี่สิบหกปีแล้วก็กำลังจะหมดสัญญาแล้วก็ค่าพลังก็แบบเฉยๆด้วยอาจจะเหมาะเป็นตัว rotation อะไรแบบนี้ครับอาจจะต้องหาศูนย์หน้าตัวเป้าตัวใหม่มานะพาสตันดากาเนี่ยผมว่าแบบแม่งคือแบบโชคร้ายนะที่มาแล้วดับอ่ะคือตอนอยู่กับไลป์ซิกหรือซาวบวกนะที่ย้ายมาจากก่อนจะย้ายมาเลสเตอร์อ่ะนั่นแหละคือแบบเก่งมากนะเป็นหน้าที่เร็วและคมอ่ะอารมณ์เหมือนแบบอารมณ์เหมือนวิกเตอร์โอซิมเฮนตอนตอนที่ขึ้นมากับนาโปลีครับผมประประมาณนั้นเลยนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมเริ่มกันที่ดีลแรกที่เกิดขึ้นเลยดีกว่าเฮ้ยเลสเตอร์ชุดมันเท่จังวะผมซื้อตำแหน่งที่บอกว่าเป็นปัญหาก่อนเลยละกันครับผมศูนย์หน้าตัวเป้านะกิฟเอมมานูเอลออบานครับชื่อกายเอมมานูเอลนะกิฟออบานครับผมเป็นศูนย์หน้าดาวรุ่งจากเก้งนะเรียกว่าเป็นครบเครื่องนะคนนี้มีความเร็วมีความแข็งแกร่งยิงก็ดีนะครับผมเรียกว่าเป็นหนึ่งใน ดาวรุ่งที่น่าจะตามมองแล้วกันนะครับผมกองหน้าตัวเป้าคนนี้น่าจะเอามาแทนในตำแหน่งของอีเฮนาโชวาดี้อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเพราะว่าเราใช้ออบาเนี่ยเป็นตัวเป้าของเรานะเคลาชีเฮนาโชบวกกับอีกห้าล้านยูโรผมก็เซ็นทนนี้เข้ามาได้นะค่าพลังประมาณเอ้ยค่าตัวประมาณเท่าไหร่สิบห้าล้านยูโรได้นะครับผมดีลที่สองที่เกิดขึ้นนะผมคุมเปอร์จี้นะเป็นแบ็คขวาเราเสริมมาเพื่ออนาคตนะเพราะว่าตัวจริงของเราเนี่ยก็เป็นกัปตันทีมอย่างริคาโดเปเรราซึ่งอายุก็ค่อนข้างจะอยู่ในช่วงขาลงแล้วครับผมเราก็เลยจำเป็นต้องหาแบ็คขวาคนใหม่เข้ามานะซาเอลคุมเบอร์ดี้ครับผมจากโอลิมปิกลียงนะสามล้านแปดแสนยูโรครับผมเข้ามาอายุเพียงแค่สิบแปดปีอ่ะเข้ามาในฐานะ rotation ก่อนละกันนะครับผมแล้วถ้าในอนาคตถ้าพัฒนาก็จะดันขึ้นมาเป็นตัวจริงนะอับดุลฟาตาวูผมอย่างที่บอกไปนะเราเซ็นถาวรเข้ามาเลยครับไม่ต้องยืมตัวนะผม <laughs> เราต้องใช้อยู่แล้วนะตำแหน่งนี้ครับผมก็เลยเสริมเข้ามาซะเลยจากสปอร์ติ้งลิสบอนนะเซ็นถาวรเข้ามาห้าล้านยูโรจ่ายไปเช่นเดียวกับทางด้านของเซนซาเร่คาซาเดผมกองกลางจากเชลซีนะเซ็นถาวรมาเช่นกันคาดว่าจะเป็นกำลังหลักของเราได้ในอนาคตนะครับผมคาซาเดแล้วก็แซงคนสุดท้ายครับผมคาลัมดอยจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะกองหลังเซนเตอร์แบ็กของเราน่าจะเป็นคนสุดท้ายในตลาดนี้แหละนะครับผมกองหลังของเรานะได้ดีเลยเหรอ <laughs> ทำไมน้อยจังฤดูกาลแรกของเลสเตอร์ของเราผมจะเล่นในแผน สี่สามสาม นะผู้รักษาประตูเป็นเฮอร์มานเซนครับผมกองหลังเนี่ยเป็นคารัมดอยที่เราซื้อมานะเรียกว่าเซ็นถาวรจากซิตี้ยืนคู่กับวาลฟาสครับผมแบ็กซ้ายเป็นเจมส์จัสตินนะทางขวาเป็นริคาโดเปเรราครับผมกองกลางตัวรับเป็นเอ็นดีดีคู่กลางเนี่ยผมดันคาซาเดขึ้นมาเลยละกันแล้วก็เป็นยืนคู่กับดิวเบอรี่ฮอลเลยครับผมแล้วก็ข้างหน้าสามตัวทางซ้ายเป็นมาวีดีดีนะที่ที่แบบเป็นตำนานเลยนะความเร็วสูงนะแล้วก็ทางขวาเป็นฟาตาวูแล้วก็ข้างหน้าเป็นโอบานนะครับถึงจะบอกว่านี่เป็นฤดูกาลแรกแต่ผมว่า Leicester City เนี่ยดีพอที่จะเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นพรีเมียร์ลีกนะผมคิดว่าดีพอนะด้วยงบที่เรามี <laughs> ด้วยขุมกำลังที่เรามีผมคิดว่ามันน่าจะดีพอที่จะขึ้นไปเล่นพรีเมียร์ลีกนะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเป้าหมายแรกก่อนละกันนะเลื่อนชั้นขึ้นไปพรีเมียร์ลีกหนึ่งฤดูกาลในเวที อี เอฟ แอล Championship ผมผ่านไปแบบไม่ได้มีเรื่องน่าพลิกโผอะไรครับผม Leicester City ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งฤดูกาลเนี่ยแบบแทบจะการันตีตั้งแต่ช่วงท้ายฤดูกาลแหละว่าแบบ ที่หนึ่งชัวร์นะครับหนึ่งร้อยสิบแต้มอ่ะเข้าใจนะว่าเลสเตอร์ในปีที่เขาตกชั้นไปเนี่ยคือแบบฟอร์มแม่งแย่จริงขายตัวเยอะครับผมแล้วก็บวกกับฟอร์มนักเตะที่มีอยู่เนี่ยไม่ดีด้วยครับทำให้แบบตกไปได้ไงผมก็งงเหมือนกันนะเข้าใจว่าคือแบบขายขายเยอะจริงครับผมแต่ว่าด้วยขุมกำลังผมคิดว่าเลสเตอร์ดีพอที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วนะสามสิบห้าประตูกับหกแอสซิสต์ครับผมสำหรับศูนย์หน้าตัวใหม่ของเรานะกิฟต์เอมานูเอลโอบานเรียกว่าถล่มทลาย <laughs> ฤดูกาลแรกแต่ว่าก็เขาเรียกว่ามันยังเป็นแชมเปี้ยนชิพอยู่เนาะฤดูกาลหน้าเล่นพรีเมียร์ลีกของจริงละแต่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะฮะค่าพลังบวกอีกห้า แปดสิบเซฟี่มาวิดีดี้ผมถือเป็นอีกคนหนึ่งที่ แบกเกมรุกเราทางฝั่งซ้ายเหมือนกันนะ สิบห้า ประตู สิบ แอสซิสต์ครับผม ปีกตัวใหม่ของเราอย่างอับดุลฟาตาวูก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะ สิบสอง ประตู สาม แอสซิสต์ครับผม ค่าพลังบวกหกครับผมเป็น เจ็ดสิบเจ็ด คนหนึ่งที่เล่นดีแบบผิดคาดเลยนะ คือคนนี้ผมกัปตันทีมอย่างคีแนนดิวบูรี่สอดไส้ครีมและแยมฮอลนะครับผม ค่าพลังบวกมา สาม แต่ว่าที่แปลกคือแม่งเล่นดีเกินคาดเว้ย สิบเอ็ด ประตู สิบสาม แอสซิสต์อะ แอสซิสต์มากสุดในทีมนะครับผม เป็นกองกลางจริงๆ ผมว่าสไตล์การเล่นของดิวบูรี่ฮอลมันเป็นอารมณ์เหมือนแบบตัวจับฉ่ายอะแบบเป็น box to box คือวิ่งเยอะจริงแต่แบบไม่ได้มีอะไรโดดเด่น ไม่ได้จ่ายดี ไม่ได้เลี้ยงบอลดี ไม่ได้อ่านเกมดี ไม่ได้เข้าสกัดดี แต่ว่าเป็นนักเตะสาย balance ที่มีไว้ในทีมก็ดีนะ ผมคิดว่าอาจจะใช้ได้เป็นยาวๆเลย ถ้ายังฟอร์มดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ ดิวบูรี่สอดไส้ครีมและแยม เซซาเร่คาซาเดผมถือว่าเป็นฤดูกาลแรกที่เริ่มต้นได้ดีนะ แปด ประตูกับ หก แอสซิสต์สำหรับตำแหน่งกองกลางถือว่าเป็นเป็นคนที่ทำผลงานได้ดีคนหนึ่งเลยนะครับ ฤดูกาลแรกที่เรา comeback กลับมาเล่นเวทีพรีเมียร์ลีกครับผม Leicester City ก็เรียกว่ามีงบเหมือนกันนะ ได้งบมาประมาณร้อยล้าน แต่ว่าแน่นอนครับผมว่าผมคงไม่แบบทุ่มเงินซื้อแบบตัวเทพๆมาหรอกนะ ผมก็ใช้นักเตะที่มีอยู่นี่แหละ แล้วก็ซื้อตัวที่ควรจะซื้อผมคนแรกที่เข้ามาสู่ทีมโอดิลอนโคโซนูผมกองหลังดาวรุ่งจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนครับผมเรียกว่าเป็นกองหลังที่ดูมีอนาคตนะ เพราะว่าแบบเรื่องเขาเรียกว่าอะไรร่างกายอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะสมรรถภาพหรือเปล่า <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ พูดนึกนึกคำพูดไม่ออกแต่ว่านั่นแหละพูดง่ายๆคือแบบแข็งเร็วนะครับผมเชิงบอลก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าใครนึกไม่ออกเนี่ยน่าจะสไตล์คล้ายๆแบบเอริกไบยี่ที่แบบไม่เจ็บอะเข้าใจปะเอริกไบยี่ที่ไม่เจ็บบ่อยอะประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับผม ยี่สิบเจ็ด ล้านยูโรเข้ามาสู่ทีมครับ น่าจะเข้ามายืนแทนตำแหน่งของวาลฟาสนะครับผม drop เป็นสำรองแล้วกัน นักเตะคนที่สองครับผมและคาดว่าจะเป็นคนสุดท้ายที่เลสเตอร์เนี่ยเสริมเข้ามาในตลาดนี้ผมอับดุลซาเมดนะ ชื่อเต็มน่าจะเป็นซาลิสปะซาลิสอ่าซาลิสอับดุลซาเมดครับผมกองกลางดาวรุ่งอีกคนหนึ่งจากลองส์ในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับผมเรียกว่าเป็นกลางที่เรียกว่าอ่ะเขาเรียกว่า underrated ละกันเพราะว่าแบบอยู่ทีมเล็กเนาะแล้วก็แบบยังไม่ยังไม่ได้แบบพิสูจน์ตัวเองมากนัก แต่ว่าผมคิดว่าคนนี้เนี่ยเป็นกองกลางตัวรับคนหนึ่งที่น่าตามองนะอับดุลซาเมดนะผมจะเข้ามาเป็นตัว backup ของวินเฟรดเอ็นดีดีนะเรียกว่าใจหนึ่งเนี่ยผมก็อยากใช้เป็น เอ็น ดี ดี นะเพราะว่าแบบช่วงก่อนที่เขาจะเจ็บไปเนี่ยคือแบบแม่งเก่งมากอะ เอ็น ดี ดี คือแม่งดักบอลอะไรแม่ง <laughs> แบบเหมือนแบบเป็นแมงมุมอะคือแม่งดักทุกช็อตจริงๆ นั่นแหละแต่ว่าเจ็บไปแล้วก็ฟอร์มก็ออกทะเลไปเลยนะครับผมก็นั่นแหละเราจำเป็นต้องหาตัวที่มาเป็นตัว backup อีกทีนึงนะแล้วก็ถ้าฟอร์มดีก็อาจจะดันขึ้นชุดจริงเลยนะอับดุลซาเมดนะครับผมเพราะว่าตัวสำรองเนี่ยในตำแหน่งกองกลางตัวรับนี่ใช้เป็นฮัมซาชาวดูรีครับผมซึ่ง แม่งคือดาวรุ่งตลอดกาลอ่ะคือแม่งเห็นมาตั้งแต่เกือบสิบปีที่แล้วอ่ะฮัมซาชาวดรีเนี่ยคือแบบเมื่อไหร่จะเก่งสักทีนะครับ <laughs> สุดท้ายมันกลายเป็นนักเตะแบบอารมณ์แบบไม่รู้จะถนัดตำแหน่งไหนดีเป็นกลางรับดีไหมเป็นเซนเตอร์ดีไหมไปเล่นแบ็คดีไหมนะครับผมไม่รู้ตำแหน่งตัวเองคืออะไรนะครับสุดท้ายก็นั่นแหละยังไม่ปังนะครับผมก็เลยซื้อคนนี้มาแล้วกันนะยี่สิบห้าล้านห้าแสนยูโรเข้าสู่ทีมสำหรับฤดูกาลนี้ครับผมตำแหน่งที่เราเปลี่ยนนะเรียกว่าที่ซื้อมาแล้วกันที่ซื้อมาก็มีแค่สองตัวเนาะเป็นโคโซนูกับทางด้านไอ้ซาเมดอับดูอะไรนะลืมชื่อไปละกองกลางตัวรับนะแต่ที่เปลี่ยนเนี่ยเราเปลี่ยนแค่โคโซนูนะมายืนเป็นเซนเตอร์แบ็คคู่กับทางด้านคารัมดอยครับผมส่วนตำแหน่งอื่นเนี่ยผมเลือกที่จะดันเด็กขึ้นมากันอย่างเช่นแบ็คซ้ายเนี่ยผมใช้เป็นคริสเตียนเซนนะซึ่งฤดูกาลที่แล้วนะเราปล่อยยืมตัวไปครับผมแล้วก็ปีกซ้ายเช่นกันนะแม็กอาเทียขึ้นมาแทนด้านแทนทางด้านของมาวีดีดีนะครับผมอยากใช้เด็กแล้วกันอยากลองใช้ดูไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าถ้าไม่ไหวจริงค่อยเปลี่ยนเอาผู้ใหญ่ขึ้นมานะส่วนกลางรับเนี่ยผมยังให้เป็น เอ็น ดี ดี ก่อนละกันนะเพราะว่าผมมั่นใจว่า เอ็น ดี ดี สามารถยืนระยะได้อีกสักหนึ่งฤดูกาลถ้าแบบไม่เจ็บยาวนะเออแล้วก็แบ็คขวาแบ็คขวาเราเปลี่ยนเป็นใช้เป็นกุมเบอร์ดี้ดันขึ้นมาแล้วนะครับผมฤดูกาลแรกในพรีเมียร์ลีกครับผมไม่ต้องคิดมากเลยเพิ่งขึ้นมาบวกกับใช้ชุดที่ยังเป็นเด็กยังประสบการณ์น้อยอยู่ผมคิดว่าฤดูกาลนี้เราแค่อยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อได้ก็พอละไม่ต้องหวังแชมป์ไม่ต้องลุ้นไปบอลยุโรปอะไรเลยฤดูกาลแรกในพรีเมียร์ลีกครับผม Leicester City เราขึ้นมาจบอันดับเจ็ดได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะตอนแรกนี่ผมบอกว่าเราน่าจะอยู่แบบโซนแบบกลางๆค่อนไปทางแบบข้างล่างแบบหนีตกชั้นอะไรเงี้ยแต่นี่ขึ้นมาอันดับเจ็ดเกือบได้ไปบอลยุโรปเฮ้ยหกสิบสองแต้มผมอีกแค่สองแต้มนี่คือเท่านิวคาสเซิลนะกิฟเอ็มมานูเอลออบบานะผมศูนย์หน้าตัวเป้าของเราค่าพลังบวกสามฤดูกาลแรกในพรีเมียร์ลีกถือว่าทำได้ดีนะยี่สิบสองประตูเก้าแอสซิสต์ครับผมยังยิงยังต่อเนื่องนะคนนี้อีกคนหนึ่งที่เด่นขึ้นมาเห็นได้ชัดเลยครับว่าอับดุลฟาตาฮูนะครับผมเรียกว่าฤดูกาลนี้นี่คือแบบแจ้งเกิดแบบเต็มตัวสิบห้าประตูสิบสองแอสซิสต์เนี่ยทั้งยิงทั้งจ่ายค่าพลังบวกหกเป็นแปดสิบสามเซซาเร่คาซาเดผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ทำได้ดีนะในตำแหน่งกองกลางของเขาครับผมเจ็ดประตูแปดแอสซิสต์พอมาดูๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าในฤดูกาลหน้าผมจุดที่เราควรจะแก้เลยคือตำแหน่งตัวรุกทางฝั่งซ้ายหรือปีกซ้ายของเรานะที่เราใช้เป็นสเตฟี่มาวีดีดีกับทางด้านของคาซี่แม็กอาเทียสองคนนี้นะซึ่งผมคิดว่ามันยังไม่ดีพอที่จะขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกผมอาจจะเป็นตำแหน่งที่เราเน้นเลยนะในตลาดหน้านะครับและดีลเดียวผมที่เกิดขึ้นในตลาดนี้เรียกว่าเป็น big deal ที่สุดของสโมสรเราตั้งแต่มีตลาดซื้อขายมานะคนนี้นี่แบบไม่รู้ว่าไปเจอมาได้ไงแต่ว่าผมคิดว่าเออไปเห็นปุ๊บเออมันก็เหมาะกับทีมเราดีนะเฟอร์รานตอเรสครับผมเด็กปั้นของ Manchester City นะที่แบบเหมือนไม่จะไม่ได้แจ้งเกิดก็ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาแล้วก็เหมือนจะแบบทรงๆแต่สุดท้ายก็เรียกว่าเล่นดีขึ้นแล้วกันเรียกว่าแบบกลับมาเข้าที่เข้าทางนะเฟอร์รานตอเรส เรียกว่าเป็น ปีกสายอะไรวะ ไม่ได้สายแบบยิงจ๋านะ ไม่ได้สายยิงจ๋าเป็นคนที่แบบสร้างสรรค์เกมได้ แล้วก็เอาตัวรอดได้ดีครับผม เราก็ซื้อมาครับเฟอร์รานตอเรสจากบาร์เซโลนาเรียกว่าเข้ามาแบกตัวรุกอย่างแน่นอน เจมส์จัสตินครับผมบุกอีก เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรก็ประมาณเท่าไหร่ร้อยล้านได้นะประมาณร้อยล้านก็ถือว่าแพงแบบสุดๆเลยครับผม แต่คิดว่านั่นแหละไม่ต้องเปลี่ยนแล้วตำแหน่งนี้น่าจะโอเคแล้วผมสำหรับฤดูกาลนี้ผมไม่ต้องมีอะไรมากนะ เราเปลี่ยนแค่คนเดียวตัวจริงครับผมเฟอร์รานตอเรสเข้ามาในเป็นตัวรุกฝั่งซ้ายนะ ส่วนที่เหลือผมคิดว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยค่าพลังน่าจะถึง แปดสิบ กันทุกคนแล้วนะคริสเตียนเซนกุมเบอร์ดี้ครับผม แล้วก็ซิซาเน่คาซาเดนะ ส่วนคนอื่นผมว่าโอเคแล้วล่ะ ถ้าฤดูกาลหน้าไอ้พวกนี้ยังไม่พัฒนาก็คงต้องคงต้องเปลี่ยนแหละเนาะถึงฤดูกาลที่แล้วผมเราจะจบอันดับเจ็ดนะ แต่ผมคิดว่ามันเกินความจริงไปหน่อยว่ะคือแบบแม่งอาจจะฟอร์มดีเวอร์เกินเราอยู่ความเป็นจริงนะ ผมคิดว่าฤดูกาลนี้อ่ะผมให้มากสุดเลย ไปเล่นบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผมอันดับหกอันดับห้าอันดับหกประมาณนี้นะ ไม่น่าจะเกินนี้คือถ้าเกินนี้ได้คือมึงเก่งมากแล้วจริง ผมยอมรับอย่างหนึ่งเลยครับผมว่าผมแบบประเมิน Leicester City ไว้ต่ำเกินไปหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าฤดูกาลนี้เลสเตอร์ขึ้นมาอันดับสามของลีกเฉยเลย คือแบบการันตีพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบแบบขาดลอยอ่ะ อันดับห้าเชลซีมีเจ็ดสิบหกแต้มผมเรามีแปดสิบแต้มนะห่างกันตั้งสี่แต้มเนี่ยแล้วคือแบบลุ้นแชมป์อ่ะเวสต์แฮมแชมป์เฉยแปดสิบสี่แต้มนะ เดี๋ยวทำไมตารางมันแปลกๆวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแมนยูแมนซิตี้ไปไหนเนี่ยอ๋อแมนยูที่สี่ซิตี้อ่ะแมนซิตี้อันดับสิบเอ็ดเหลือจะเชื่อ ของจริงนี่คืออารมณ์เหมือนแบบโดนตัดแต้มอ่ะ <laughs> มึงบ้าปะเนี่ยซิตี้อันดับสิบเอ็ดโอ้โห ก็ไม่แปลกนะที่ฤดูกาลนี้เราจะผลงานทีมจะดีขนาดนี้ครับผมกิฟต์ออฟบานของเรา ยี่สิบเก้า ประตู หก แอสซิสต์เรียกว่าการันตี ยี่สิบ ลูกบวกทุกฤดูกาลตามมาติดๆกับตัวรุกตัวใหม่ที่เราซื้อเข้ามาเรียกว่าเข้ามาแบบแทนที่ตัวจริงอย่างมาวินดีดี้ได้หมดจดนะครับผมเฟอร์รานตอเรส สิบเก้า ประตู แปด แอสซิสต์ในฤดูกาลแรกนะอับดุลฟาตาวูผมก็ยังเติบโตอย่างต่อเนื่องแถมผลงานดีด้วยนะ สิบแปด ประตู แปด เอ้ย หก ไม่ใช่ แปด หก แอสซิสต์ก็ผมค่าพลังบวกอีกห้า แปดสิบแปด อายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีนะ ใครจะปั้นคนนี้ผมแนะนำนะแบบแม่งโคตรจะเก่งเลย คือแบบ คือมันยิงดีอ่ะ คือเร็วไม่เท่าไหร่นะ ส่วนมากปีกที่แบบเร็วๆจะมันจะยิงไม่ค่อยดี แต่ว่าฟาตาวูเนี่ยเป็นคนที่แบบยิงหนักมาก ยิงดีอ่ะ ยิงดีสำหรับฤดูกาลหน้าผมผมคิดว่าผมเจอตำแหน่งที่เป็นจุดอ่อนของเราแล้วก็คือตำแหน่งแบ็คขวานะที่ในในทีมเนี่ยเรามีทางด้านของซาเอลกุมเบดี้กับทางด้านริคาโดเปเรราซึ่งก็อายุประมาณ สามสิบสอง แล้วมั้งปีหน้า สามสิบสาม แล้วก็แล้วคือกุมเบอร์ดี้นี่คือแทบไม่พัฒนาเลยเออไม่พัฒนาเลยนี่หว่าค่าพลังเท่าเดิมนะเจ็ดสิบแปดนะครับผมก็เพราะฉะนั้นคิดว่าเป้าหมายหลักของตลาดหน้าเนี่ยเราเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนครับผมว่ากุมเบอร์ดี้เนี่ยไม่ใช่ไม่เก่งถ้าเทียบกันในอายุดาวรุ่งอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบใช้ได้แต่ว่าสำหรับแชมเปี้ยนลีกแล้วแม่งคือต้องการที่มันเก่งกว่านี้ครับผมต้องการแบ็คขวาคนใหม่เปิดตลาดมาก็จัด big deal ก่อนเลยละกันครับผมตำแหน่งที่ผมบอกว่าเป็นปัญหาเราก็คือแบ็คขวาเองครับผมเพราะฉะนั้นคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ มีแบบเขาเรียกอะไร potential ที่มากสุดในเกมนะคือแบบเขาเรียกว่าแบบจะเติบโตเป็นนักเตะที่มีคุณภาพได้มากสุดคนหนึ่งในเกมนี้นะครับในภาคนี้เนาะอานาวมาติเนสผมของจริงนี่เป็นแบ็คขวาของกิโรนานะซึ่งในเกมนี่ย้ายมาอยู่กับแมนยูเฉยเลยนะไม่รู้แมนยูแบบไม่ไหวกับดาโลกับมิซาก้าหรือเปล่าก็เลยซื้ออานาวมาแทนนะเรียกว่าเป็นแบ็คที่ผมว่ามันพลังมากเกินไปแล้วจริงๆครับสำหรับดาวรุ่งเข้าใจว่าเก่งเข้าใจว่าเก่งแต่ว่าคือค่าพลังแม่งเยอะมากอะเริ่มต้นหน้าแปดสิบนะผมไม่มั่นใจแต่ว่านั่นแหละเราเสริมเข้ามานะมันเก่งกันต้องใช้งานหน่อยริคาโดเปเรราบวกกับอีกหกสิบห้าล้านยูโรผมก็ราคาประมาณเก้าสิบได้ไหมแปดสิบ เก้าสิบล้านประมาณนี้ประมาณนี้ครับผมค่าพลังแปดสิบห้าคิดดูนักเตะคนที่สองที่เข้ามาและผมคิดว่าคนนี้เนี่ยจะเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่จะเข้ามาอุดรอยรั่วในบรรดาตัว rotation ในแดนกลางของเราครับผม รีโอฮายาเตะนะกองกลางจากเซลติกนะครับผมจะเข้ามาเป็นตัว rotation ของเรานะเพราะว่าตัวสำรองในแดนกลางเนี่ยมีวินเฟรดเอ็นดีดีใช่ไหมที่เป็นแบบเชิงรับจ๋าๆเลยส่วนที่เป็นกองกลางแบบตรงกลางขึ้นเป็นตัวรุกเนี่ยมีแค่แบบบูบาการีซูมาเล่เดนิสแปรดซึ่งแบบคือมันไม่ได้มันคลาสยังไม่ถึงนะก็เลยต้องซื้อตัวที่แบบระดับเท่าๆกันมานะเรโอเข้ามาผมยี่สิบหกล้านยูโรเซลติกนี่ไม่รู้เป็นไรนะชอบมีแบบนักเตะเอเชียญี่ปุ่นนี่คือแบบเกิดกับเซลติกเยอะมากแล้วนกนกร้องนกนกร้องดังมากไม่รู้ไม่รู้เข้าใหม่หรือเปล่าก็รีโอถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีความสามารถนะเรียกว่าแบบหลากหลายอ่ะคือมันถึกใช่ป่ะถึกเร็วแล้วก็แบบทักษะเฉพาะตัวดีอ่ะนะครับผมน่าจะเอามาเป็นตัว rotation ที่ดีของทีมได้ครับผมรีโอฮายาเตะฤดูกาลนี้ผม Leicester City ของเรายังอยู่กลุ่มหัวตารางเหมือนเดิมนะจบอันดับที่สามผมฤดูกาลที่แล้วจบอันดับที่สี่ป่ะใช่ไหมขึ้นมาหนึ่งอันดับแต่ว่าก็นั่นแหละแต้มเท่าเดิมนะสามสิบแปดแมตช์มีทั้งหมดเจ็ดสิบหกแต้มครับผมก็ถือว่าดีนะดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วซิตี้กลับเป็นแชมป์วันฤดูกาลที่แล้วนี่ซิตี้แม่งร่วงไปอันดับสิบจากสิบเอ็ดแล้วถ้วยแรกเรามาก่อนครับผมไม่ใช่บอลลีกแต่ว่าเป็นบอลถ้วยนะครับผม เอฟ เอ ครับเรารอบชิงเจอเชลซีเอาชนะไปได้สองต่อหนึ่งนะสำหรับบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับผมเรามาจบรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับเจอบูรุเซียดอร์ทมุนด์แพ้ไปสี่ต่อสามนักเตะที่ผลงานดีสุดก็แน่นอนก็ต้องเป็นตัวรุกสามตัวของข้างหน้าเราแน่นอนครับผมคนแรกกิฟต์ออฟบาร์ครับผมยี่สิบเก้าประตูเจ็ดแอสซิสต์ค่าพลังบวกอีกสองฟารานตอเรสครับผมยี่สิบเอ็ดประตูสิบสองแอสซิสต์ถือว่าเป็นนักเตะที่ทำผลงานได้ดีมากๆคนนี้ซื้อแบบคุ้มมากที่ซื้อมาถึงจะมีช่วงที่แบบเจ็บไปนิดนึงแต่ว่าก็ยังทำผลงานได้ดีอยู่นะครับอับดุลฟาตาวูเนี่ยผมไม่เข้าใจว่าคือมัน bug อะไรหรือเปล่าทำไมมันเก่งขนาดนี้วะคือผมไม่ได้ปรับแบบ training แบบเป็นแบบเฉพาะทางเลยนะอันนี้คือแบบผม balance ตั้งแต่วันที่แล้วละบวกอีกสี่ เก้าสิบสอง ยี่สิบประตูสิบแอสซิสต์เวอร์เกินเอาจริงอ่ะฟาตาวูคือแม่งเป็นปีกที่มึงยิงคมอะกองหน้ายิงโคตรแรงอ่ะเจมี่วาร์ดี้ผมตำนานสโมสรคือเรียกว่าผมยื้อมาจนแบบยื้อจนเจมี่บอกมึงไม่ไหวแล้ว <laughs> ให้พอเหอะ อายุ สี่สิบ ปีผมผมยื้อมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่วะ สามหก สามเจ็ดอะค่าพลังตอนนี้แม่งลบมาเหลือ ห้าสิบหก แล้วคือแบบไม่เหลืออะไรแล้วอะ ให้พี่แกแขวนสตั๊ดเถอะนะ ก็จะ retire ครับตอนจบฤดูกาลนี้นะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานของเลสเตอร์นะ ควรจะมีรูปปั้นนะครับแบบวาร์ดี้นี่คือแบบสุดตีนจริง ถึงจะแบบมา peak ตอน peak ตอนปลายๆแต่ว่าคือแม่งตอน peak คือแม่งก็ คมสุดๆคนหนึ่งนะ ถึงเราจะเสียพวกเจมี่วาร์ดี้หรือว่านักเตะตัวเก่าๆไปในฤดูกาลหน้าครับ แต่ว่าผมคิดว่าชุดนี้เราไม่จำเป็นต้องเสริมใครเพิ่มแล้วนะ น่าจะดีพอสำหรับการลุ้นแชมป์ลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ลีกนะ เรียกว่าให้มันเหลือนักเตะที่เป็น Leicester City มากละกัน จะได้ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนเยอะเนาะดิวเบอรี่ฮอลเนี่ยผมเป็นนักเตะที่ไม่คิดว่าคือมันจะอยู่ถึงขนาดนี้นะ คือแบบเก่งเกิน เป็นนักเตะแบบสาย balance อะคือดีเป็นเป็นสาย balance ทุกอย่างไม่ได้เด่นอะไร แต่ว่าคือแม่งครบเครื่องครบเครื่องครับดิวเบอรี่สอดไส้ครีมและแยมนะครับเออมันเส้นก็เป็นโกที่ดีคริสเตียนเส้นก็กลับมาจากยืมตัวก็ถือว่าพัฒนาได้ดีนะ แล้วเราก็มาถึงจริงๆครับผมรอบชิง football ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ รอบชิงนี้เราจะเจอกับทางด้านของปารีสแซงแชร์กแมงนะครับผมไม่รู้ว่าท่านประธานเป้ยังอยู่หรือเปล่านะ เราผ่านทางด้านเอซีมิลานมาได้นะครับผมสกอร์รวม สี่ต่อห้า เรียกว่าเฉียดฉิว ในลีกครับผมในที่สุด Leicester City ก็ได้แชมป์สักทีนะฤดูกาลนี้เรียกว่าที่หนึ่งแบบขาดลอยเหมือนกันนะเนี่ย มีทั้งหมด แปดสิบ แต้มผมห่างจากที่สองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ หก แต้มนะซิตี้มี เจ็ดสิบสี่ แต้มก็ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ดีต่อเลสเตอร์นะ ไม่แปลกครับผม <laughs> คนยิงประตูที่เด่นสุดมันไงต้องเป็นออฟบานอยู่แล้วนะ ข้างหน้า สาม ตัวนี่คือแบบยิงกันเยอะทุกคนออฟบาน ยี่สิบเก้า ฟาตาวู ยี่สิบสี่ เฟอรานตอเรสอีก ยี่สิบสาม ชุดที่เราจะส่งลงเจอกับทางด้านปารีสแล้วครับผมก็เรียกว่า full team นะเท่าที่มีเลยคือแบบไม่มีใครเจ็บไม่มีใครแบบเหนื่อยนะฟิตทุกคนนะครับผม สี่สามสาม ผู้รักษาประตูเฮอร์มันเซนขึ้นเป็น แปดสิบแปด นะเรียกว่าเป็นประตูที่ใช้ตั้งแต่เริ่มจนจบนะคู่เซนเตอร์แบ็กครับผมคารัมจอยขึ้นมาเป็น แปดสิบเก้า นะจริงๆมีช่วงเวลาที่เจ็บแต่ว่ายังดีที่แบบฟิตกลับมาได้นะครับโอดิรอนโคโซนู เก้าสิบ วิกเตอร์คริสเตียนเซนครับผม แปดสิบสี่ น้อยไปนิดนึงแต่ก็ถือว่าเป็นลูกหม้อสโมสรแล้วกัน ไม่ใช่ลูกหม้อแหละเป็นเด็กเป็นเด็กที่เลสเตอร์ซื้อมาแล้วกันนะครับตำแหน่งแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยคือถ้าไม่ใช่ตัวท็อปอ่ะผมรู้สึกว่าแม่งปั้นยากมากเลย ไม่รู้คนอื่นเป็นผมนะตำแหน่งแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยแม่งปั้นยากมาก ตอนแรกผมนึกว่าแบบภาคเนี้ยกองหลังจะเป็นแบบเซนเตอร์แบ็กปั้นยากกองกลางเนี่ยปั้นยาก แต่ผมว่าแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยปั้นยากสุดละทางขวาผมอานาวมาร์ติเนส แปดสิบเจ็ด กองกลางตัวรับครับผมอับดุลซัมเมดนะขึ้นเป็น แปดสิบหก แล้วนะครับคือเป็นเรียกว่าเบียดแย่งตำแหน่งกับ เอ็น ดี ดี อย่างสนุกเลยคนนี้ขยับขึ้นมาผมเซซาเร่คาซาเดครับเด็กปั้นของเชลซีเนาะ academy ของเชลซีที่เราซื้อถาวรมาผมขึ้นเป็น แปดสิบเก้า เรียกว่าเติบโตไวมากแล้วทำไมถึงไม่ไม่มีความสุขเป็น unhappy ได้ไงก่อนหนึ่งในนักเตะที่ผมแบบผิดคาดที่สุดเลยคือคนนี้ผมคีนานดิเวอรี่ฮอลกัปตันทีมของเรานะคือผมไม่คิดว่า ดิเวอรี่เนี่ยจะเล่นได้ถึงขนาดนี้นะ คือแบบยืนตัวจริงทุกแมตช์เล่นได้แบบคงเส้นคงวามากๆเลยคนนี้ ค่าพลัง แปดสิบห้า อาจจะไม่ได้มากมายอะไร แต่ว่านั่นแหละ คงเส้นคงวา ตัวรุก สาม ตัวผมข้างหน้าเป็นทางซ้ายนะ เป็นเฟอร์รานตอเรส เก้าสิบ ครับผม คิดว่าคิดถูกมากที่ซื้อมาคนนี้ ทางขวาครับผมเรียกว่าเขียวขจีดีกว่า อับดุล ฟาตาวู เก้าสิบห้า คิดดูคือแม่ง <laughs> แทบจะเยอะสุดตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ฟาตาวู เยอะเกินปะ คือแม่งเร็ว เลี้ยงดี แข็ง ยิงดี ครบทุกอย่างที่ตัวรุกควรจะมี ศูนย์หน้าตัวเป้าครับผม กิฟต์ออฟบานนะ กิฟต์เอ็มมานูเอลออฟบาน เก้าสิบ อันนี้ก็เขียวขจีเหมือนกัน แข็งและคมและเร็ว โอ้โห และคือปารีส โอ้โห มันมันน่ากลัวจังวะ สี่สองสี่ ตอนนารูม่าครับผม บาวเด้ โรเมโร กาวิโด เกลียดชุยได้ นี่แม่งตัวยอดฮิตเลยเนาะ แล้วก็กองกลางเป็นเซอร์เกย์เมลินโควิดซาวิดเหรอ หุ้ย ไม่ค่อยเห็นนะ คู่กับกาวีครับผมข้างหน้า สี่ ตัวนี่คือไม่ต้องพูดถึง ซาวีซิมอน อุสมานเดมเบเล่ ก็หน้าเป้า สอง ตัวเป็นดูซานวราโฮวิชยืนคู่กับประธานเป้นะครับ มึงเกินไปป่ะปารีสชุดเนี้ย เอาจริง ยูเลียนอาวาเลส ลีคังอิน ดูรันวิว เอกิติเก้ ลาวาลีนี่ใครวะ ดังบ้า มาใหม่ที่ปาตาวู แหวกได้แล้วลูกนี้ส่งมาเป็นโอบานร้องยิงก่อน <laughs> ด้วยซ้ายนะ ดอนนารูม่าโดนทักทายก่อนเลยครับ โรเมโรเปลี่ยนแกนมาทางขวาถึงเดมเบเล่พลิกและใช้ความเร็วไปได้ อ่าครับอุสมานเดมเบเล่ยังไง คลึง โอ้โห ให้มาช่องนี้เป็นเอ็มบัปเป้แล้วตัวซ้ำ โอ้โห เกือบโดน โอ้ ซาวีซิมอนมันสุดเหยียดแล้วครับผม โอ้โห นิดเดียวจริง อานามีทางขวาสามเส้นมาเป็นฟาตาวูอ่าแล้วฟาตาวูเจาะมาใช้ความเร็ว ลูกนี้ทักทายก่อน <laughs> โดนนารูม่า จับพลิก พลิกหนีได้ ฟรันตอเลส มาสุดเส้นแล้วเปิดมาจุดนัดพบลูกนี้เป็น โอ้โห เรียบร้อยครับผมกิฟต์ เอ็มมานูเอลโอบา หนึ่งศูนย์ ที่เลสเตอร์ขึ้นนำชุดนี้นี่ ชุดที่สามใช่ไหมเลสเตอร์ ผมรู้สึกว่าชุดสีฟ้าเนี่ยเป็นชุด ชุด ชุดยาวใช่ไหม ชุดเยือนจะเป็นสีดำนะ ใช่ป่ะ แล้วชุด ชุดสีส้มนี่จะเป็นชุดที่ ชุดที่สาม ชุดเยือนที่สอง เออ นั่นแหละ พูดเหมือนกันนะครับ โอ้โห เฟอร์รานเปิดมาจุดนัดพบแล้วแม่งเย็นขนาดปล่อยบอลให้มาเข้าเท้าขวาเพื่อแปล เอาบาน นี่ไง เน้นๆ เอ็มบัปเป้ไปได้ อือหือ แล้วหยุดไม่อยู่จริงแม่งเร็วเกินไปเปล่า เอ็มบัปเป้ยกมาแล้วเป็นตัวไกลอย่างชิม โอ้โห ซิมอน เออมาเส้นก็ต้องเอาชัวร์แล้วครับผม ลูกนี้บอลไม่แรงแต่แม่งเข้ากรอบ แล้วตัวเองเสียตำแหน่งไปด้วยไงลูกนี้ อื้อหือ ดิบลี่ฮออื้อหือหลุดมาอีกแล้วเฟอร์รานตอเรสท้ายครึ่งแรกเอาว่ะ เฟอร์รานยังไง ยกไหมนั่นแหละสูตรนี้เลยโอ้โหร้อนนะรู้ป่ะ เซฟได้ไงวะ เหลือจะเชื่อลูกนี้ ถึงฟาตาวูพลิกหนีเบลเด้มาได้แล้วมีเพื่อนเอาละครับลูกนี้โอกาสที่จะทิ้งเป็น สองศูนย์ ของโอบาน ลอนนารูมา ก็ยังไม่ยอมนะ มีภูพันอยู่ขึ้นมามีโควิดชิงสวยมาก คืนสวยมาก ซิมอนยังไง ซิมอนดึงแล้วยิงเบาเหลือเกินว่ะ ให้ตามช่องมาเป็นบาลเด้โดนพัวพันอยู่แต่ยังไปได้ให้มาถึงวลาโฮวิชโอ้โห มันไม่มีใครจริงๆครับผมผ่านประตูไปด้วยผ่านทุกคนเลยย้อนมามิโควิชสวิต โอ้โหแม่งเล่นกันดีมากวลาวิชให้มาที่กาวีลูกนี้เลือกยิงโหยิงเบาปารีสเหมือนยิงกินอะไรมายิงกันไม่มีแรงยิงเหรอ คือมึงทำเกมกันดีมากนะแต่ยิงไม่ดีอุบาน แล้วไม่มีใครประกบก็ไปเองครับผมโอบานลูกนี้ สวยๆเลยฟาตาบูลูกนี้โอกาสทองที่จะขึ้นนำทำไมมันออกไปนู่นเลยวะ มันกดนิดเดียวนะ คาซาเดตรงกลางซาเมดเห็นแล้วครับผมลูกนี้เป็นคีนานดิวบูรี่โฮ ไม่สอง โอกาสทองอีกครั้งหนึ่ง พังอินยังไงโยกใช้ความพลิ้วมาแล้วสุดเส้นด้วยลีคังอินยกมาตรงนี้เป็นโคโซนูโอ้โหสวยจัด แล้วน่าจะหมดเวลาหรือไม่หมดแล้วสวยงามครับผม หนึ่งศูนย์ เลสเตอร์ประตูเดียวที่เกิดขึ้นในแมตช์นี้แล้วครับผม ลูกวอลเล่ของของออบบานนะหน้าประตูในช่วงครึ่งแรกครับผม ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเย้ เหนื่อยเหลือเกินเลสเตอร์ แม่งเจอใครไม่เจอมาเจอปารีสปารีสนี่เป็นทีมที่ผมไม่อยากเจอสุดละประธานเป้นี่คือแม่งโกงเกินอ่ะ อืมนั่นแหละ สุดท้ายก็ได้แชมป์บางทีว่ะเรียกว่า double แชมป์ป่ะแชมป์ลีกกับแชมป์ยูฟ่านะ คนชูก็ต้องเป็นกัปตันทีมอย่างดิวเบอรี่ฮอลผมเป็นคนที่เล่นดีแบบผิดคาดจริงๆผิดคาดจริงต้องยอมรับจริงว่า ผมประเมินดิวเบอรี่ฮอลไว้ต่ำมากนะ <laughs> แต่เซฟนี้มันเก่งจริงนะครับ นะก็จบสำหรับ Leicester City ครับผมจิ้งจอกสยามนะ อาจจะอัพโหลดช้านิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ผมแบบติดนี่ไง ติดพวงมาลัยอ่ะเกมขับรถแข่งอ่ะแบบซื้อพวงมาลัยมาแล้วคือแบบติดเกินอ่ะ <laughs> เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไว้อาจจะอัพโหลดเกมรถแข่งนะ เดี๋ยวไว้ขอขอให้ขับให้มันชินๆก่อนแม่งขับอย่างยากนะ นะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะมีความเห็นอะไรก็ Comment มาด้านล่างนะครับ อยากเห็นทีมอะไรว่ามาเลย จะไล่ๆทำให้แล้วกัน เลสเตอร์สีนี้ผมไม่ค่อย ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยชินกับสีส้มเท่าไหร่ นั่นแหละก็ลากันไปด้วยจังหวะดีใจของ Leicester City นี่แหละครับผมไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ